สวัสดี 4,900 ท่านครับ นั่งกินหมูกระทะแบบอร่อยอร่อย ไอ้ดูสักแป๊บ เดี๋ยวจะไปข้างหน้าแล้ว อันนี้ครับน้อง มาแล้วครับ เพื่อนหนึ่งคน โอ้ย กูไหลสดสีดามึงแล้ว
สวัสดีพี่
ว่าจะไปเตะบอลท่านประหลัดบ่เปิดบ้านให้วะ
บ้า มานั่งกินหมูกระทะก่อน
บอกข่อยไปหาอยู่บ้าน
เจ้าเลยสด
ไปว่าหน้าบ้านแต่ว่าอุดรบ่กัน
ได้สดเสยอ่ะ
ไหลสดเลยอะมากินคนเดียวเนาะมันเอาล้น
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ หมูเกาหลี
หมูเกาหลีครับ ซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อน
จองไว้
ซ้อมไว้เผื่อจะได้ไปเหรอ
เผื่อไม่ได้ไป
<laughs> เอานาง
เมื่อกี้บ่เปิดบ้านให้วะมิดจัดเลยวะ
มีจันเลยบ่ ตัวไผ่ตัววันแล้ว เอากินน้อง ยังไม่ได้สั่งมา
ว่า
เอาเบียร์มากิน
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน
เอ้า ได้สดตัวนี้ไปได้
ก็บอกเรามาให้กินแต่กูมาผู้เดียวเนาะ เขามามีบอกโจมามีไผ่มากินบอกออมมาหรอบ่
บ่
ท่านเลยมา
หายแล้วไป
ท้ายโดนบันนันเตีย
เขาไปนอนอยู่บนเลยล่ะ
เอาเขานอนพุ่นเตีย
เนี่ย
แค่2-3 มื้อ
ใครเป๋
โอ้ ว่าลืมโทรศัพท์
กินกินกิน
กินกินกิน
กินเงียบๆจังไปเตะบอลเอาเบียร์จักแก้วบอลจังไปเตะบอล
บ่ไป เบียร์ก็บ่ได้ไปเตะวันนั่นแหละ
กินอิ่มๆบัดนี้ไม่อยากไปเตะบอลแล้วมันเนี่ยกินเบียร์ต่อซัดเบียร์เลยเดี๋ยว สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลย เดี๋ยวสักพักผมจะลงไลฟ์แล้วแต่เพิ่งขึ้นไลฟ์มา สวัสดี 6,600 ท่านด้วย ว้าวใครอะ
โอ้นี่สั่งมันหมูน่ะ
บ่แม่น
อยากกินอยากย่างกิน
เอาปลาตัวนี้
ปลา
นี่มันหมู
ปลาดอลลี่
กินปลาเนี่ยสัว้
ได แค่ปลาตรงนี้
ไว้
กินปลาเนี่ยมันเสียสลัด
ถึงจะเข้าตัวยัน
เออ เพลงตรงมาแล้วจังหวะนี้
เอาแม่
เวลาบ่ซอยลืมขึ้นอยู่มันสิขึ้นได้หยังนะ
เฮ้ย
โอ้ยทีมจังหวะ โดนโพด
เอ้าโทรมาแล้วว่ะ ท่านประหลัดโทรมาแล้ว
กินเบียร์ไทยอยู่ไหน
แล้วครับ โอ้ย บ้านเนี่ยไปแล้ว โอ้ยตัวจังไหนเบิ่งกันนะ
ปาดโถบีบแต่จนว่าแย่นั่นออกมาเบิ่ง
อยู่หมู อยู่ด้านหมูกระทะนั่นแหละ ว่า บ่หันกิน เจ้าบ่เปิด
บอกมัน
ไม้ใส่เดี๋ยวนี้บ่มีรถไป
กูบอกว่าอย่าไปหาเตะบอล
จังว่าครับไปอยู่นี่
จะบ่สบาย เป็นเบียร์เนี่ยมันดี
ได้ยินบ่ คืออะไรกัน โอ้ยว่า เออโอเคครับ ขายดีเด้อ ครับครับ
อร่อย เบียร์ที่สุดแล้ว
สุดยอด
การแต่งตัวกัน
รีวิว หมูหน่อยนะครับสักหนึ่งชิ้น
ฮะ นี่นะครับหมูเกาหลีนี่ที่มาจากเกาหลีใช่ไหม
เอาทำไมถึงมาจากเกาหลีครับ
เพราะว่าเขาเรียกหมูเกาหลีอะไรวะ
บ้านกูเรียกหมูกระทะ
แล้วย่างเกาหลีไง
เนื้อย่างเกาหลี
ไปเติมพลังกัน
เอาเติมพลังก่อนเอามาทักทาย
สวัสดีครับ
ใส่บางคนครับ
เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
มื้อนี้เขาก็มากินหมูกระทะเนาะค่ะเนาะ
นี่กิน
ไอ้ผู้ใดได้กินหรือว่าเห็นก็ไปซื้อมากินนำกันเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับแม่
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยของร้านหมูกระทะครับ พอแล้ว <laughs> บอกมือไปบอกเอา ไอ้ตีแม่
เนี่ยกินหมูกระทะเสร็จผมต้องกลับไปท่องดิกชันนารีเลย
โอ้ยว่า
ดิ่งที่ท่องไปไหนน้อง
ท่องไปเกาหลี
เจ้าเห็นคลิปแล้วเจ้าเห็นคลิปแล้วซ้อมเต้นบ่
เห็นแล้ว
อันนี้จังเปิดเพลงเกาหลีเต้น
เอาเห็นจังสี่ตัวมัน
เอ้
ผู้เดียว
คนมันเตรียมพร้อมนะคน
เห็นจังสี่ตัวมันจังสี่ได้ไป
ไปยังไงวีซ่าบ่ได้ผ่านอยู่เขาโทรมาหาอยู่น่ะ
บ่ หอดไปนั่นตีน้อง
เอาบ่
บ่เอา
ผมสิโหลดใต้ท้องไปน้ำหมูขันบ่พัน
โลใส่กระเป๋ากูไปนะ
โอ้ย
โอ้ยบักโจไปก็จะกินเบียร์ซุมื้อเลยวะ
เย้ ผมบ่ไปเจ้าก็กินทุกมื้อคือเก่านะ
โจ <laughs> กูกินไว้แหละ อย่าลืมพกน้ำจิ้มไปด้วยไม่ลืมครับ
โอ้ยบ่เปิดกระท้อนเปิดกันหนาว
เอาทักทายนะไปไหนซอยตัน
สวัสดีทักทายทุกคนครับ ก็
อันนี้
ช่วยตันเฮาแบบกำลังสิ จัดชั้นปั่นชวนบ้านอยู่นะครับ ตอนนี้บ้านยังไม่เสร็จเลยจัดมาเป็นเกือบเดือนแล้ว
กันผ่านมันแล้วอยู่
เนี่ย
จัดใส่แก่นั่นยู่ไปแก่นั่นหก
โหขึ้นคือเก่า
หก จูงก็มาขึ้นเลยนี่
ก็เลยจัด ใช่พวกเราก็เลยยังไม่ได้ถ่ายงานอะไรเลย ยังไม่ได้จัดตารางอะไรเลยเพราะท่านมีเวลา ถ่ายงานเลยนะครับตอนนี้ก็จัดบ้านเต็มวงเนาะ
อ๋อ
คิดพอที่ละอันไหม
ที่พอยังไงครับ
วันหนึงไปซื้อก๊อกมาแล้ว
อ่า
เริ่มขอต่อ
<laughs>
ได้แต่ก๊อกขอต่อมาได้
เออ
เลยกลับไปซื้ออีกซื้อมาผิดอัน
สรุป30,000เสียทีม
การเจ็ด
ได้อยู่ได้ต่อได้อยู่
เออ
ได้ต่อประปา
ต่อทออันเดียวนั่งกินเบียร์เบิดคืน
เออ เอาเลิกงานละ
เออ
เลิกงานแล้วก็ต้องคลายเส้นตัว
ใช่เสร็จดีครับ ผมไปบ้านซอยตันมานะครับ เปิดตู้เย็นมันไปปุ๊บ
โอ้ยน้ำกินร้ายครับ
น้ำกินมันมีพ่อครัวไม่แต่เบียร์ เรื่องวุ่นๆของซุ้มซอยตันครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนด้วย
ครับ
ในการเป็นจุดเริ่มต้นเริ่ม ก้าวแรกของน้องๆส่วนเราก็ก้าวเหมือนกัน ก้าวออก ขอบคุณทุกคนนะครับ 7,400 ท่าน ฝากดูแลโจด้วยนะไปเกาหลีรอลุ้นกันครับ
เอ้ย อยู่ครบวงนะวะ
พุ่งนะ
วงกบตาได้อยู่ครบแล้ววะ
จู่ก็มีอยู่3 คนหนึ่งจกตาเดี๋ยววันนี้ในอดีตปุ๊บ ไปซื้อของมานี่ไหม ของเสียไปใส่เบิดวะ
ไปซื้อมาอะไรสดเลย
ของเสียไปใส่เบิดวะ ดูหันแหละ ใส่
ลงทุนไปซื้อค่าเขากูได้เลย
โว้ยเขามันนักลงทุนอยู่แล้วน้อง เดี๋ยว
ไปสดได้3 เทื่อนี่แหละเท่าไหร่สัก
เมื่อยแบกของ <laughs> แบกของหลายโหด
เดี๋ยวมีไปแคมปิ้ง
มีแคมปิ้งอยู่ที่ไหนครับ
มีแคมปิ้งอยู่แถวขอนแก่นนี่แหละ
ไปด้วยนะครับ
เอาหน้าหนาวเราไปหาแคมปิ้งตัว
จะเข้าหน้าหนาวแล้ว
ซอยตันก็เชิญพี่ไปรับเชิญด้วยนะ
ได้
แบบมีค่าตัวแบบมีอะไรด้วยนะ
ไปเสมอ แต่ไม่มีค่าตัวให้นะแต่
พี่ไม่ชอบงานฟรีเท่าไหร่นะ
งานซอยดิ
งานตบบาทเนี่ย
งานตัวบาต้องจะทะเลาะกันเหรอ
<laughs> ลองแล้วก็ตบบาทเนี่ย ยังละโจ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมฝากเพลงผมด้วยนะครับ
เออ ฟังเพลงอะไรเอ้าพี่อยู่มา
วันที่ เอาพี่โยนะวันที่
เอาอยู่เดี๋ยวครับ
นั่ง
นี่แล้วแต่งตัวจะไปเตะบอลแล้วนี่
22 นี้นะครับผมฝากเพลงเล่าหวานด้วยนะครับ
ร้องไงครับเราหวาน
เล่าหวานถูกหยด สดจนมาเบิดแก้ว รอฟังพร้อมกันเต็มเพลงครับ
ดกแล้วก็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 ดก
นี่เราทน
ดกแล้วก็ดกแล้วก็ดกแล้วก็ดก
หากินเนี่ย ยกแล้วก็ดกแล้วก็ดกดกดก
เอาทอนหากิน อืม ขอจานมาผิว ดกแล้วก็ดกแล้วก็ดกพี่อิวมาแล้ว
แม่ขอแก้วน้ำนะครับ
สวัสดีคร
แก้วัอยู่ใต้เตียงกูนี่
บ
ฮะ
แก้วอยู่ใต้เตียงกูนี่
เอาเดี๋ยว
เอาเบียร์มาแม่งเลยสั่งเบียร์มาสองขวด
เอา
เอ้าไปเตะบอลมาบ่นี่
บ้านไปอยู่เนี่ยทางเขามา
เฮ้ยกินเบียร์กันยังไป
ทั้งเรียนทั้งงานเลย
เตี้ยวัน
โอ้พลังดีได้กินเบียร์เลยเตะบอล
โจเหมาะโจเหมาะกับเพลงเหล้ายาปลาปิ้งเขาบอกมึงแบบนี้ โจ มันตรงกับ character น้องใช่ไหมล่ะ
ใช่
ไปเหมาะกับเพลงอะไรครับ
คือ
ไฟก็เหมาะเหมือนกันครับ
สมมติถ้าไปรับแสดงถ่าย MV อย่างเงี้ยถ้าเพลงเกี่ยวกับเหล้านี้ผมไม่ต้องบีบยาก
อ่า อ่า อืม
มันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว
บ่ถนัดเลยแมันบ่
มัน
คือวันนั้นไปไม่ต้องบีไม่ต้องเอาเหล้าอะไรให้กินเลยเพราะ
ใช่ ผมให้เทคเดียวผ่าน
เล่นง่ายเนี่ย
เหล้ามันอยู่ในสายเลือด
ผู้พานยังไงสมัยไปเนาะ
เขาบอกเลยว่าเอิ้นสมัยเขาเอิ้นเตรียมพร้อมร่างกายเพื่อให้
โอ้เพื่อให้มันเข้ากับหน้างาน
เตรียมพร้อมร่างกายเพื่อให้เข้ากับหน้างานไง
เออฟิตร่างกาย
เอาเบียร์เนาะ
ใช่
ว่าสิชิมน้ำ
อืม
ก่อนที่ไปเตะบอล
ยกวาด ขึ้นมา
งานมาหลายไปสิบ่ไปเตะ
ยอด 7,900ถึง 8,000เมื่อไหร่ครับถึง 8,000ตอนไหน
จะทำอะไร
ปิดไลฟ์เลย
ปิดไรนี่
ปิดไลฟ์เลยครับ
น้องชอบเกาหลี
เห็น
น้องชอบเกาหลี
ไหนๆจะไปเกาหลีแล้วคำทักทายสวัสดีภาษาเกาหลี
ไอฮาเยเซโย
เอาชัดๆชัดๆ
อาฮายโยฮายโยโย
กูว่าตั้งแต่ตมติดตมก่อนเพื่อน
มันวางไหนวะทางค่ายเกาหลีป่ะ
อันยองฮาเซโย
มา
อ๋ออันฮันยอง อันฮองยองเชโย อะไรนะอะไรนะขออีกที
กูว่าไม่ได้ไปหรอก อันยองฮาเซโย
อันยองฮาเซโย
อันยองอาเชโย
ฮาเซโย
อันยองรัชโย
อันฮองยองเชโย เดี๋ยวเราไป
เขาบอกเผา
คุยกันหน้างาน
เขาโบกมึงเขาก่อนมั่วเลย
โน
พี่ป๊อป ขนาดพี่ป๊อปยังไปได้เลย
พอไหม ยังนี่แก้วไป พี่ป๊อปไปได้อยู่พี่ป๊อปนั่นแหละเกือบติด
เอาเข้าวางไหน no
No no hotel อยู่ hotel no <laughs> คุณไปทำอะไร no <laughs> คุณมากับใคร no <laughs> จ้ะเขาลงขึ้นแล้วเลย
เว้ย กาจิโน่ตัวบ่รู้จักเนาะข่อยกาจิโน่กันได้กันเป็นข่อย
ชิโน่อยู่ตี
I don't know
What ยัง
8,100แล้วครับ โอเค
ปิดได้เลยครับ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ รับชมไลฟ์ นานๆที
นานๆที
นานๆทีไลฟ์
บ่ได้พ้อกันโดน
หรือบ่ได้ไลฟ์พ่อเถื่อนนะ
ไม่ได้พี่ปายไม่ได้ไลฟ์มาเป็นปีแล้วมั้ง
เออ
ใช่ไหม
ติดตามพี่เหรอ
ติดตามอยู่
โอ้ ดีดีดี อุ้ยใครส่งมอเตอร์ไซค์ให้ขอบคุณครับ งั้นอย่างเงี้ยต้องขี่รถกลับบ้านแล้ว
เอาอะไรจีคือมีส่งมอไซค์
TikTok นี่น้อง
เอาวะ
พี่ชีสมพอใจ
โอ้ยแยกบ่ออกแยกบ่ออก
พี่ยงขอโทษเดี๋ยวนะ
เอ้าบ่ได้กินกับหมูเตี้ย
ก็ได้ดี แต่ละ20 บาทนะสำหรับโจ
โอ้ ไหลเขาเสียเลือดดีแล้ววะ ทำโคกไหม
นำโคคือ
แซ่บครับ
ปาดข้อนี่
โอ้โหบาดคอแท้
เราจะขออนุญาตทุกคนไปกินหมูกระทะแล้วนะครับ งั้นก็ ไปพบกันที่เกาหลีนะครับฝาก live stream ด้วย มีป๊ายปายโอ้นงธนดลอัพสเตทฟัตโจธวัชชัย
ครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอให้ผมผ่าน
เออแล้วก็ร่วมลุ้นไปด้วยกันครับสำหรับน้องโจธวัชชัยเนาะ
ครับ
ผ่านผ่านผ่าน
โอ้ยแล้ว
พาไปเกาหลีเตี๋ย
ผ่านไปกินเหล้าเอาอะไรวะ
ผ่านไปใส่นอก
จบ สะ แล้วก็ ติดตามอัปเดตข่าวสารของทีมซอยตันได้นะ
ว้าวว้าว
น้องๆเมย์คอนเทนต์มี challenge ที่ทำบ่อยๆเลยเรื่อยๆได้ข่าวว่าตอนนี้เขามี รีวิว
มีรีวิวแอป ก็รีวิวเลย
รีวิวยังวะยังวันมีเด้
มีอะไรที่คุยในรถอะไร
โอ้อันนั้นมัน อัน แอป EV
รีวิวแอป
มีงานติดต่อเข้ามาแล้วนะครับ
ครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ โจธวัชชัย 22นี้เล่าหวาน
ฝากด้วยนะครับ เหล้าหวานครับ
เบาหวาน
ร้องเพลงกับ featuring กับ
featuring กับพี่คะแนนนัจนันนะครับเป็นเพลงแรก
คะแนนน่าจะนันครับผมน้องมาร์คคมสัน
ครับ
มีอัปเดต
ครับอะไรมึงครับอะไร
ไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลย
มีซอยตันไง
มีซอยตันมีซอยตัน
มีซอยตัน
ครับ
ฝากติดตามซอยตันด้วยนะครับ
มีซอยตันอยู่
ซอยตันก็จะมีคลิปใหม่ๆ
เดี๋ยว ทีนี้คลิป
มาอัปเดตเรื่อยๆนะครับตอนนี้
เจ้าทายไปใส่เสร็จเด็ดอ่ะ
ครับ
เออนั่นก็ฝากติดตามคลิปซอยตันด้วยนะครับเดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปออกมาดีๆให้
ไม่เห็นมันกูเห็นจริงๆมันปวดแขนแหม
เออ ครับ
เอาพี่อิ๋วติดตามข่าวสาร
เอ้า เอาอีกเหรอ
ฝากร้านนวด
ร้านโซพระ ร้านโซพระ
ไปนวดมานะครับ
เอาฝากติดตาม ด้วยนะครับเร็วๆนี้อยู่จะมี
แผงพระ
เพจพระเครื่อง
ไลฟ์สดไอแบ่งปันวัตถุมงคลนะครับ
โอ้ร้านโซพระไหม
จริงจังเลย
พระเครื่อง แบบจริงจัง
จริงจัง ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ
แล้วก็ฝาก อุดหนุน CNP Entertainment ของป๊ายปายโอริโอ้ด้วยนะครับ
เอาฝากอุดหนุนสินค้าของซอยตันด้วยนะครับเดี๋ยวกำลังจะทำ
ไม่ หมดเวลาโปรโมทของซอยตันแล้วครับ
นั่นไงพอมีเวลามึงบ่บอก
บอกว่าท่านมาเป็นบอก
พอแล้ว ก็สินค้าคอลเลกชันในปี นี้น่าจะหยุดที่
เจ้าแต่ยังมีนางไก่ก่อนเลยนะ
แม่น
ยัง ยัง
พอมีโอกาสเราต้องรีบคว้าไว้
สบาย
กูเลยสำลัก
หนังไก่กรอบซุปซอยตัน
กูเห็นน้องๆพูดหนังไก่กรอบตั้งแต่ต้นปีแล้วจนจะสิ้นปีแล้ว
กำลังทดลองอยู่ครับ
ยังไม่ได้กินเลยครับ
มันคือช่วงทดลองไงพี่
ทดลองอยู่
เรากำลังหาร้านที่ดีที่สุด
ทดลอง 1 ปีเต็ม
อ๋อหาร้านที่ดีที่สุด
ใช่
อ๋อแสดงว่าเขาคัดสรรวัตถุดิบมา
ใช่คัดสรร
เลี้ยงไก่เองหรือเปล่า
จะเลี้ยงเองจังไหน
เออ
คัดไก่ตัวที่ ไม่ขัน
คัดเอาไก่แม่อย่างเดียว
อืม
เราต้องไข่บ่
ไก่แม่ใครบ่
ไก่แม่ไข่
อ่ะไป
เราต้องมีไข่ในท้องอ่ะบ่เกิน10ฟอง
ป้าก็ดิบ่ได้เฮ็ดแล้วล่ะ
มึงเอารถมึงเอาผู้เดียวรถ
มันเกิน
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจจากทุกคนเลยบ๊ายบายนะครับ See you again.